ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวพี่จะเริ่มสอนแล้วนะ
ครับ
เราจะกินข้าวกันอัดใส่ไหอัดใส่ไหแบบคนโบราณสมัยก่อนนะคะไม่มีน้ำเข้ามาเกี่ยวข้อง
อุ้ยนี่ไงการหมักน้ำส้มสายชู
สามท่อนก็ได้แต่มันก็ไม่สวยเนาะ สอน
น้ำส้มสายชูที่เราใช้เรียน เอ่อมันอาจจะคือถ้าไอ้น้ำตาลนั่นอ่ะมันไม่ได้
อืม น้ำตาลมะพร้าว โอ้โหหมดละ
ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมในนั้นมันแค่คนละคนในการหมักดอง พี่เอง จะใช้ ไมตาโนด
괜찮아. 괜찮아.
อร่อยนะคะ แล้วก็ผสมน้ำตาลทราย
น้ำตาลอ้อย
น้ำตาลทราย แต่ว่าเราก็จะใช้ตัวที่กลิ่นของทารากอนแล้วก็สารคุณประโยชน์ของทารากอนอยู่ในนี้ด้วย นอกเหนือจากจุลินทรีย์ที่ดีกรดอะซิติกที่ดีนะคะ อันนี้ไฮโซยิ่งกว่าตัวนี้คือน้ำส้มสายชูกุหลาบ บัลแกเรีย นะคะ อันนี้ก็จะหอมกุหลาบมากเลย ก็ มันเปรี้ยวบาดคอนะคะ
อุ้ยกลิ่นเหมือนน้ำผึ้ง
ชาติไหนคะ
โอ้ my god มัน
มันอร่อยไหม
มันมันเปรี้ยวแบบ
เราไม่เคยดมกลิ่นพริกน้ำส้มเลยเนาะ
มันกลิ่นมันเหมือน
นั่นคือ
น้ำผึ้งอะ
ส้มสายชู
แต่ว่ามันมัน
ที่เป็นอุตสาห มันกลิ่นเขาไง
อาจารย์ปิดฝาอาจารย์ได้กิน
แต่เราไม่เคยดม
เมาเย็นก็เมา ชีวิตเรารักแต่สุราไม่มีหรอกแฟนไม่มีภรรยา มีแต่สุราเป็นเพื่อนคู่ใจ
ไม่มีใครแนะนำเลยแต่จากธรรมชาติเนี่ยนะคะ โดยส่วนตัวพิสูจน์มาแล้ว เราเคยนำไป มันเกิดเป็นวุ้นขึ้นมาเราเรียกว่าสกูบี้
อร่อย
แข็งแรงสร้างภูมิคุ้มกัน
อาการง่ายๆก็คือ
จะทำน้ำก่อนทำน้ำดองก่อน
เราจะใช้น้ำตาล
น้ำดองไม่มีสูตร
หนึ่งร้อยกรัม นะคะน้ำตาลหนึ่งร้อยกรัม
น้ำตาลหนึ่งร้อยกรัม
แล้วก็ น้ำส้มสายชูไม่บาดไม่บาด
ประมาณสี่เดือน
เราก็จะใส่น้ำส้มสายชูหนึ่งร้อย นะคะน้ำตาลหนึ่งร้อยน้ำส้มสายชูหนึ่งร้อยแล้วก็น้ำอีกหนึ่งร้อย
บางทีช่วงของปะบอก
เพราะว่าเราต้องการรักษาโปรไบโอติกเอาน้ำตั้งไฟเติมน้ำตาลลงไปเติมน้ำส้มสายชูคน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 ให้ละลาย
อืมอันนี้เปรี้ยว
มันเปรี้ยวปี๊ดอะแบบ
ทิ้งไว้ให้เย็นแล้วก็มาใส่น้ำ
เลย
เปรี้ยวอันนี้เปรี้ยว
ดองแต่ว่า
จำจริงช้อนชา
พี่ขอยืม
หนึ่งช้อนชาไปหนึ่งช้อนชา
อ่าฉันชา
นะคะแล้วก็คน
คนคนคนหนึ่งยังไม่ใช่ พี่คนเหรอ
มันอาจจะละลายยากนิดนึงนะ จริงๆพี่ก็มีเคล็ดลับเหมือนกันบางครั้งอ่ะพี่คนแล้วมันก็ไม่ละลายสักที พี่ก็จะรอให้มันตกตะกอนใช่ไหมคะแล้วพี่ก็จะรินเฉพาะที่มันใสๆแต่ต้องคนนานกว่านี้นะ
ขึ้นหรือว่านายกกลับบ้าน
คือว่ารอจนว่ามันไม่ละลายแล้วจริงๆอ่ะแล้วพอมันเหลืออยู่ก้อนหนึ่งอ่ะก็เติมน้ำร้อนเข้าไป เติมน้ำร้อนเข้าไปหน่อยนึงแล้วก็คนคนคนให้น้ำตาลละลายแล้วก็เทส่วนที่เหลือไปมันก็จะไม่ได้ร้อนมากมายอะไรนะคะอันเนี้ยพอเราคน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 เสร็จ
อ๋อ
เขาหาตำแหน่งอยู่
แต่ตะวันยัดก็เอามายัดทีหลัง
ยายฉันเลยโอ้โหไม่เห็นเขา
นะคะเพราะว่าถ้าเราปักปักไปอย่างเงี้ยมันล้มออกข้างหมดนะคะแล้วก็
เพราะเขาเป็นอาหารของจุลินทรีย์เขาเป็นพรีไบโอติกเป็นอาหาร
ใส่ไปเลยไหมอ่ะ เรียงวนเรียงกลมเหรอ
ท้ายให้อีกหน่อยนิดนึง
มันมันแน่นปักแล้วอะใส่ไป
เติมหัวเชื้อให้อีก
ด้วย นะคะก็จะมีรสชาติแบบพะโล้พะโล้นิดๆอ่าเขาเรียกอะไรนะโปยกั๊กอ่าโปยกั๊กนะคะ
น้ำอะไรนะคะ
อะไรนะมินเอ้ยอีอามน้ำอะไรนะ ชาอุหลงตะไคร้
ได้ได้ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
อืมเดี๋ยวก่อนกะทิเอก
Run. กระถิน น้องชื่ออะไรคะ น้องชื่ออะไรคะ น้อง น้องสามสีชื่ออะไรคะ
แกก็ไวเกิน ปากเบียง
ผักดองเมื่อกี้
น้ำเท่าไหร่นะคะสองร้อยเท่าไหร่นะ
ใส่ไปเลยลูกใส่ไปเลย
พี่คิดที่
ตืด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  ไปได้คนให้น้ำตาลละลายจุลินทรีย์ก็จะทำงานได้เร็วขึ้น
น้ำตาลทรายแดงนะคะ อุ้ย
ทุกคนนำกลับบ้านได้คนละก็สามารถไปทำเครื่องดื่มได้ เขาเรียกว่าอะไรนะ
หนึ่งช้อนพูนพูน ตาที่ใช้วันนี้เป็นน้ำตาลทรายแดงนะคะ แต่ไม่บอกยี่ห้อ เดินไปทำ
ของกูแล้วก็ของ
ค่ะ
ดองครั้งที่สองได้ก็คือเทน้ำดองออกมานะคะแล้วก็ถ้ามันอุยแต่น้องไม่มีน้ำส้มสายชูแล้ว
ไม่เป็นไรก็ให้น้องเติม
ถ้าพรุ่งนี้นะรสชาติมันไม่ดีหมายความว่ารสชาติมันอาจจะจืดลงไปเติมน้ำผึ้งอย่างเดียวเลยก็ได้
เปื้อนเหมือนเนี้ย
นิดหนึ่งช้อนแล้วแต่เรา
ดี
น้ำผึ้งอย่างเดียวเลยก็ได้
แต่คิดว่าทั้งหมดที่สูตรที่ชิมกันเนี่ยวันนี้ที่น้องๆชิมอ่ะก็เชื่อ
เลิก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 
เขาก็จะมีการดองครั้งที่สองเหมือนกันอย่างญี่ปุ่นนะเขาก็จะนิยมดองครั้งที่สองเพื่อให้น้ำดองอ่ะมีรสชาติที่เหมือนสดกินได้ด้วยเกลือก่อนเพื่อ
ค่ะ ชิมคนไหม
คั้นยางของผักบุ้งออกถ้าเราตัดผักบุ้งเดี๋ยวมันจะเปียกเองเพราะว่าเกลือมันจะดูดน้ำในผักบุ้งออกมาบางคนเนี่ยไม่ชอบกินผักบุ้งสดเพราะมันมียางขมนี่แหละค่ะ เราก็จะใส่เกลืออีกนิด
นอนทิ้งอ่ะนั่งยอมนั่งคืน นอนเลย
นะคะแล้วเราก็ขย
แล้วน้องรู้อยู่แล้วว่าเบื้องหลังการถ่ายทำ
จะดองไว้อย่างนี้ อันนี้ความฝาดมันเริ่มหายไปแล้วนะคะ
เราวัน
ก่อนเรากินน้ำพริก เราทำไว้ก่อนตำน้ำพริก แล้วเราก็แช่ตู้เย็นไว้
ทำเสร็จกินได้เลย
บ้านสมดุลพูนสุข ไม่มี energy เลย ไม่มี energy เลย